วันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ เราได้ยินเรื่องราวการกลับใจของซาโลมาเป็นเปาโลนะครับ เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ทีเดียว เราก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนที่สเตฟานโนได้ตาย หรือว่าถูกเอาหินทุ่มตายนั้น เปาโลนั่นแหละเป็นพยาน และได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ขณะเดียวกันก็สาเหตุการตายของสเตฟานโน ก็เป็นแรงผลักดันอันหนึ่งที่ทำให้ เปาโลนั้นหรือว่าซาโลนั้นได้ กลับใจนะครับ เลือดของมรสักขีนั้นไม่เสียเปล่านะครับ การตายของสเตฟานโนนั้นเป็นแรงผลักดันทำให้เกิด อัครสาวกธรรมทูตผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเปาโลนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้กิจการอัครสาวกบทที่เก้าเราจะเริ่มเรื่องราวหนังสือกิจการสาวกไป ตลอดเกือบทั้งเล่ม ก็เป็นเรื่องราวของเปาโลเนี่ยแหละครับ หรือว่าซาโล วันนี้เป็นวันเริ่มต้น ที่การกลับใจของซาโล ซึ่งมีนัยยะสำคัญนะครับ ซาโลเป็นชาวฟาริสีที่เคร่งครัดมาก และเป็นผู้ที่เบียดเบียนพระศาสนาจักรของพระเจ้าอย่างรุนแรง เราจึงเห็นความมหัศจรรย์ที่พระเจ้ามีวิถีทางที่จะใช้เครื่องมือของพระองค์ใช้บุคคลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูต่อพระศาสนาจักร กลายมาเป็นผู้ที่ประกาศข่าวดีให้พระศาสนาจักรอย่างเหลือล้น จดหมายทั้ง สิบสี่ ฉบับที่เปาโลเขียนนั้น เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ถ้าเปาโลไม่ได้ เขียนจดหมายเหล่านี้เราก็จะไม่ได้ทราบเรื่องราวอันลึกซึ้งหรือว่าคำสอนที่ลึกซึ้งในพระคัมภีร์นะครับ เปาโลถ้ามีชีวิตอยู่ ในสมัยปัจจุบันนั้นก็คงจะทำงานเรื่องสื่อ เปาโลถ้าอยู่ในปัจจุบันนั้นคงจะมีอำนาจทางการ เรียกว่า จะเป็นผู้ประกาศข่าวที่ยิ่งใหญ่ในในสถานีโทรทัศน์ทีเดียวนะครับ และเรื่องราวที่เราได้ยินในวันนี้เราก็ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้กี่ครั้ง ซาโลนั้นช่วงนั้นเขายังเป็นคนที่ เครียดแค้นคุกคาม และ ฆ่าบรรดา ศิษย์ ฆ่าบรรดาคริสตชนนะครับเขาเขาเกลียดบรรดาคริสตชนมาก ในตอนที่ยังไม่ได้กลับใจนะครับเขาเข้าไปหาพระมหาสมณะเลย ขอมอบขออำนาจ เพื่อไปเดินทางไปศาลาธรรมต่างๆ ไปและขอที่จะเข้าไปถึงเมืองดามัสกัสที่ซีเรียนะครับเพื่อจับกุมคริสตชนทุกคน และนำไป เรียกว่าทรมานนำไปขังคุก จะขอขอขอใบอนุญาตแบบนี้เลยนะครับและขณะที่ท่านเดินทางไปใกล้เมืองดามัสกัสนั้น ก็มีแสงที่มาจากท้องฟ้าอันนี้เราได้ยินมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับทำให้ ตัวซาโลนั้นล้มลงไปบนพื้นดิน และได้ยินเสียงขึ้นมาอีกว่าซาโลซาโล ท่านเบียดเบียนเราทำไม ซาโลจึงถามไปว่า ท่านท่านเป็นใคร นะครับ แล้วก็ก็มีเสียงนั้นจึงตอบว่าเราก็คือเยซูแห่งชาวนาซาเรตที่ท่านกำลังเบียดเบียน ฉะนั้น ก็เลยตกใจนี่เป็นเพราะพระเยซูคริสต์ได้กลับคืนชีพนะครับและประทับอยู่กับศาสนาจักรของพระองค์ฉะนั้น การเบียดเบียนศาสนาจักรก็เท่ากับเบียดเบียนพระเยซูคริสต์เอง แต่เสียงนั้นก็ยังบอกให้ซาโลนั้นลุกขึ้น และเดินทางเข้าไปในเมืองดามัสกัส ทั้งๆที่มองไม่เห็นนะครับ ซาโลมองไม่เห็นไปสามวันแต่ว่า เป็นคำสั่งเป็นพระบัญชาของพระเจ้านะครับสามวันนั้นมองไม่เห็นไม่ได้กินอะไรเลยนะครับแล้วก็ไปบอกให้ไปที่ดามัสกัส ไปหา ศิษย์คนหนึ่งหรือว่าไปหาคริสตชนคนหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ของศาสนาจักรที่ชื่ออานาเนีย พระเจ้าจึงเรียกให้อานาเนียนั้นได้เป็นผู้มารักษาซาโลเดิมทีอานาเนียนั้นก็ไม่อยากจะมารักษาแล้วได้สวดขอพระเจ้าว่านี่เป็นคนที่ เบียดเบียนผู้ทำร้ายพระศาสนาจักรนะแต่พระเจ้าบอกว่าเราจะเปลี่ยนเขาให้เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าได้เลือกสรรเอาไว้ ในนามของพระองค์ไปประกาศข่าวดีแก่คนต่างศาสนา นี่แหละครับเป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราเป็นคริสตชนถ้าเราเป็นอ่า อ่าถ้าเราเป็นอานาเนียเราก็คงจะขยงเราก็คงจะไม่กล้านะครับเพราะว่าเราเห็นความดุร้าย ของซาโล แต่ว่าขณะเดียวกันพระเจ้านั้นมีอัศมีความยิ่งใหญ่ที่พระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงบุคคลได้ตลอดเวลาฉะนั้นแหละนี่พระอานุภาพของพระเจ้าที่พระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตบุคคลหนึ่งได้ เราจึงต้องฝากพระเจ้านะครับในช่วงเวลานี้ใน โลกของเรามีความเดือดร้อนมาก เพราะว่ามีคนเกลียดชังศาสนาจักรมีคนต้องการจะทำร้ายศาสนาจักรมีคนที่กำลังจะวางแผนเป็นเครื่องมือของซาตานหรือปีศาจ ที่ถูกปีศาจครอบงำนะครับมีบุคคลเหล่านี้ที่ต้องการที่จะ ทำลายศาสนาจักรของพระองค์โดยวิธีการต่างๆแต่ว่าเราต้องวอนขอพระเจ้านะครับพระองค์ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพนั้น ได้มาเปลี่ยนแปลงหัวใจของผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อศาสนาจักรดุจเดียวกับเปาโลครั้งหนึ่งท่านเป็นปฏิปักษ์เป็นคู่อริต่อศาสนาจักรและเป็นคนที่เข่นฆ่าบรรดาคริสตชนทำร้ายคริสตชนแต่พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงทำให้เซาโลนั้นกลายมาเป็นคนใหม่ก็คือเปาโล ด้วยอานุภาพของการกลับคืนชีพกับคืนชีพของพระองค์นั้นพระองค์ย่อมทำได้ตลอดเวลาแล้วเราล่ะที่หลายคนเรายังมี ใจเรียกว่าแข็งกระด้าง พระเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงเราเลยหรือเราวอนขอพระองค์ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้เป็นยุคที่ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขอให้พระเจ้าผู้ประทับอยู่ในศาสนาจักรที่จะเปลี่ยนแปลงบุคคลหลายบุคคลทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่กำลังเกิดสงครามเกิดความเกลียดชังกันในโลกนั้นโดยอ้างศาสนา เป็น เครื่องมือในการที่จะมาเข่นฆ่าทำร้ายกัน แต่ว่าพระเจ้านั้นย่อมทำสิ่งมหัศจรรย์ได้เราอ่าน กิจการอัครสาวกบทที่เก้าในวันนี้น่าจะเป็นความหวัง และเป็นกำลังใจให้เราได้ฮึกเหิมมีกำลังใจที่จะวอนขอพระเจ้าด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอพระองค์ได้เปลี่ยนใจกลับใจบุคคลที่โดยเฉพาะผู้นำที่นำประชาชนไปทางที่ผิดในปัจจุบันนั้นมีคนที่บ้าคลั่งเป็นแบบฟาริสี ที่หลงไหลในการเป็นชาตินิยมจัดหรือหลงไหลในสิ่งผิดๆอย่างมากมายทีเดียวขอพระเจ้านั้นเป็นผู้เปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เราวอนขอพระเจ้าด้วยกันแบบนี้ขอให้ ซาโลซึ่งครั้งหนึ่งได้เคยเบียดเบียนศาสนาจักรและเปลี่ยนมาเป็นเปาโลและเป็นผู้ประกาศข่าวดีไป ทั่วทุกแห่งทุกหนในโลกแก่คนต่างศาสนาเราต้องการนักบุญเปาโลอีกสักครั้งหนึ่งในวันนี้ขอนักบุญเปาโลนั้นได้วิงวอนพระเจ้าให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างดีในศาสนาจักรนะครับโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงผู้นำต่างๆให้จากความที่มีจิตใจที่ ถูกครอบงำด้วย สิ่งที่เลวร้ายได้กลายมาเป็นสิ่งที่ดีนะครับในวันนี้เราจะทำสิ่งนี้ได้เราก็ต้องมีพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นปังทรงชีวิตเป็นอาหารทรงชีวิตที่จะเข้ามาในร่างกายของเราและที่จะมาเปลี่ยนแปลงของเรานะครับฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็สอนในพระวรสารในวันนี้ย้ำไปย้ำมาต่อไปนะครับว่าพระองค์นั้นเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ใครกินปังนี้จะไม่มีวันตายเลยจะเป็นชีวิตอมตะนิรันดรแม้ว่าชาวยิวจะถกเถียงกันว่าบุคคลคนนี้จะให้เนื้อของตนเป็นอาหารพวกเราได้อย่างไรแต่พระเยซูคริสต์นั้นมีวิธีที่พระองค์จะประทับอยู่กับเราที่จะเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณเรานะครับวันนี้ขอพระเจ้าได้เป็นพลังให้กับเราเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่เราต้องต่อสู้ทุกวันทำให้เราอ่อนล้าอ่อนแรงต่างๆแต่ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นพระองค์จะเป็นกำลังให้กับเราเราต้องรับศีลมหาสนิทด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาเรานั้นก็อาจจะเป็นแบบชาวยิวอื่นๆที่ถกเถียงกันว่าบุคคลคนนี้จะเป็นอาหารทรงชีวิตเลี้ยงเราอย่างไร แต่เราลืมไปว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระเจ้านะครับพระองค์นั้นเป็นบุตรพระเจ้าพระองค์ได้ลงมาในโลกนี้และเป็นอาหารทรงชีวิตเลี้ยงดูเราดูแลเราแต่ละบุคคลนะครับเพื่อว่าเราจะได้มีแรงมีกำลังที่จะก้าวไปสู่ชีวิตนิรันดรชีวิตอมตะ ฉะนั้นอาหารฝ่ายกายอย่างเดียวนั้นไม่พอนะครับอาหารฝ่ายกายก็ถ้าเราขาดอาหารฝ่ายกาย ร่างกายเราก็ทรุดโทรมร่างกายเราก็ขาดกำลังและเราต้องเทียบสิอาหารฝ่ายจิตนั้นจะสำคัญมากเพียงใดถ้าเราไม่ได้รับอาหารฝ่ายจิตนั้นร่างกายของเราก็จะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินทางไปสู่อาณาจักรของพระเจ้าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะกลับไปสู่บ้านแท้ของเราในชีวิตนะครับวันนี้ขอพลังจากศีลมหาสนิทพลังจากปังทรงชีวิตปังทิพย์นิรันดรช่วยให้เราได้กลับใจทุกวันเราต้องเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตเราทุกวัน เราเราเราบางทีเราหลงทางไปขอให้แสงสว่างดุจดังที่แสงสว่างจากที่เซาโลได้รับมาจากพระเจ้านั้นทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องการอัศจรรย์แบบนี้เหมือนกันนะครับและพระเจ้าเป็นผู้ทำได้เพราะหลายคนกำลังหลงทางในการเดินทางชีวิตนะครับ เพราะเราต้องการแสงสว่างจากพระเจ้าให้มาสู่ชาวเราเข้าตาของบรรดาผู้นำ ทางโลกผู้นำศาสนาจักรให้ขอพระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงบุคคลเหล่านี้ให้กลายเป็นเครื่องมือที่จะนำข่าวดีของพระศาสนาจักรไปยังในโลกนี้และกลับไปยังทุกคนนะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาในวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคุณอาจวงบักติสตา ธีรศักดิ์ศรีทิพย์อาจนะครับและอาจารย์อันนาภูลทรัพย์เวชบุตรบุษกรนะครับขอภาวนาให้เป็นพิเศษที่ได้ขอคำภาวนามาในวันนี้และขอถวายบูชาขอบคุณอุทิศแด่ดวงวิญญาณของสเตฟานโน ยงฟุงนะครับมาการิตาหยองยอแซฟเกรียงศักดิ์ศรีทิพย์อาจและอันนาฟ้าศรีทิพย์ศรีทิพย์อาจนะครับยอแซฟชูศักดิ์ศรีทิพย์อาจยอแซฟสมศักดิ์ศรีทิพย์อาจ คุณพ่อ ยอแซฟชัยศักดิ์ศรีทิพย์อาจนะครับมาเซอร์มาริยาอารยาศรีทิพย์อาจและอันนาวิยดาศรีทิพย์อาจนะครับนี่คุณอาธีรศักดิ์ได้ขอคำภาวนามาขอให้คำภาวนานั้น ในบูชาขอบคุณนั้นได้อยู่ในพระเมตตาของพระเจ้าที่ประทานพรมาให้นะครับและนอกนั้นพ่อก็ภาวนาสำหรับคนเจ็บคนป่วยทุกคนไม่ได้ลืมใครเลยนะครับที่ได้ ขอคำภาวนามาในยามทุกข์ยากลำบากแห่งการเจ็บป่วยนั้นขอให้การเจ็บป่วยกลายเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ที่เราได้พบแสงสว่างในพระเจ้าและได้พบพระเมตตาแห่งการรักษานะครับขอพระเจ้าได้เป็นผู้รักษาเราโดยพระคุณของพระจิตเจ้า เปลี่ยนชีวิตเราให้กลายเป็นชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นมาจากเบื้องบนสวรรค์ขอให้เป็นแสงสว่างที่เจิดจ้าขึ้นมาจากพระเยซูคริสต์นั้นทำให้เรานั้นได้กลับใจเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตเก่าให้เป็นสภาพชีวิตใหม่ขอพระคุณของพระจิตเจ้านั้นต้องชนะนะครับกับสิ่งอุปสรรคต่างๆต่างๆความชั่วร้ายต่างๆในชีวิตเรากำลังต่อสู้ กับมารปีศาจทั้งหลายทั้งปวงเราต้องการนำประชากรของพระเจ้านั้นไปสู่แสงสว่างแห่งความศักดิ์สิทธิ์ขอฤทธิ์อำนาจของแสงสว่างนั้นดุจเดียวกับแสงที่มาโดนตาของนักบุญเปาโลนั้นเดิมทีชื่อเซาโลให้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ และขอให้สะเก็ดที่มันบังดวงตาเราหลุดไปจากตาของชาวเราทุกๆคนเลยนะครับเพราะบางครั้งนั้นในตาของเรามันมืดมนหลงทางไปแต่ขอ พลังของพระเจ้านั้นได้ช่วยเราพระเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพประทับอยู่ท่ามกลางเรานะครับและพ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่สิบเก้าเมษายนด้วยความจริงวันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงนักบุญองค์หนึ่งก็คือนักบุญเอ็มมานะครับจึงภาวนาสำหรับมาเซอร์เอ็มมาผิวเกลี้ยงด้วยนะครับและก็สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนทุกๆท่านขอพระเจ้าได้ประทานพรอย่างเต็มเปี่ยมในชีวิต ในวันนี้ขอให้มีความสุขนะครับแม้อากาศจะร้อนแต่ว่าขอให้ดวงวิญญาณเราร้อนรนแสวงหาพระเจ้าและขอพระคุณของพระจิตเจ้าปกป้องคุ้มครองทุกคนอาเมน